กายเดียวจิตเดียว เหมือนกับสละเป็นสละตายได้อยู่ทุกเมื่อ ธรรมเกิดธรรมเกิดกิเลสไม่เกิด นั่นน่ะกิเลสหมอบกิเลสหมอบอยู่ตลอดเวลาอยู่ตลอดเวลา นั่นถ้าความกลัวเกิดกิเลสโผล่ออกมาเหยียบกิเลส เห็นไหมล่ะกิเลสแห่งความกลัวมันเกิดดิ อันนี้ไปกับหมู่ไปกับพวกมันก็จะมีอะไร มันก็สนุกสนานดิ ป่าช้าก็คนเยอะนี่ วางมาเป็นผู้ที่กล้าผู้อะไรไปงั้นแหละ แต่หลวงปู่ไม่เคยเป็นอย่างนั้น เราปฏิบัติเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์ต้องการมรรคต้องการผลต้องการหลุดต้องการพ้น เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อ ลาภสักการะความสรรเสริญเดือนยอใดๆนี่ เวลาที่เราไปนี้เราจึงไปแบบสบายของเรารูปเดียว พอเจอหมดหน่อยก็หลบแล้ว มันไม่กายกายไม่วิเวกจิตก็ไม่วิเวก มันเป็นยังไงนิสัยเราเนี่ยนะ หรือว่าเราเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพากระทำมา ไม่ให้ไปหลายรูปนี่ ไปรูปเดียวรูปเดียวรูปเดียว นั่นเรียกว่ากายวิเวกจิตวิเวก นี่ มันก็รู้ดิมันก็เห็นดิมันเห็นตัวเองเพราะทั้งวันมันมันได้พูดกับใครนี่ มาอยู่กับครูบาอาจารย์เป็นพระขาวก็เหมือนกัน เพราะครูบาอาจารย์เป็นนักปฏิบัตินี่ ฉันเจ็ดก็เข้าป่าก็เข้าป่าเข้ากุฏิแล้วทำเพียรแล้ว ได้เวลา ลงมาทำกิจวัตรก็ทำกิจวัตร ของใครของมันก็ไม่ได้พูดนี่ ก็ถามกันก็ถามกันเรื่องธรรมะเล็กๆน้อยๆคือไม่คุกคีเหมือนไม่คุ้นกับใคร เห็นไหม นี่การประพฤติปฏิบัติ ที่ถูกที่ต้อง สำรวมวาจาสำรวมกาย พร้อมสำรวมใจ มีสติอยู่ทุกเมื่อ ถ้าพูดแล้วมันก็ไปแล้ว พูดทางดีก็ตาม แม้นพูดเรื่องธรรมะ ทั้งวันทั้งคืนพระพุทธเจ้าก็ไม่ยกย่องสรรเสริญ พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญภาคปฏิบัติ ดูแลตัวเองให้ตลอดรอดฟัง หลักของใจ ต้องทำให้เกิดให้ได้ เวลาที่หลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขานี่หลวงปู่จึงมีความสุขไง ตับเล็กๆเอาแล้ว พอหลบแดดหลบฝนหลบลมได้ กันแดดกันฝนกันลมได้อู้อยู่อย่างสบาย หายห่วง ออกพรรษาก็ไปแล้ว จุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างจุดไหนที่มี การประพฤติปฏิบัติดีในป่าในเขาในถ้ำในป่าช้าอยู่นานน้อย เพราะเราชอบอย่างนั้น กลางคืนมาแล้ว เสียงเดินเป็นฝูงมา เสียงพูดเสียงจาเสียงหัวเราะ สารพัดเราชอบอย่างนั้น เหมือนกับเรานี่ เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ได้สนใจกับพวกโทรศัพท์โทรแก๊ปไม่ได้สนใจกับพวกหมู่กับคณะกับครูบาอาจารย์รูปไหน เพราะครูบาอาจารย์เดียวก็คือธรรมก็คือวินัยมันก็จบตรงนั้น